สวัสดีครับผมคลิปนี้จัดให้ตามสัญญานะครับที่สัญญาไว้เมื่อวานนี้ที่ผมได้ แนะนำการถ่ายภาพดอกแคส่งขาย ซึ่งก็ เป็นภาพในลักษณะแบบนี้นะครับเอามาทำเป็นฉากหลังขาวแบบนี้เขาเรียกว่าภาพแนว isolate ก็คือนำไป die cut เมื่อวานเนี่ยผมก็ได้ส่งแล้ววันนี้ก็เปิดพอร์ตให้ดูครับ ก็อยู่ในรายการที่ได้รับการพิจารณา แล้วนั่นก็คือ ผ่านแล้วครับ วันที่อนุมัติ 20 เมษายน 2022 นะครับ ภาพแนวนี้อนุมัติไปแล้วนะครับ แล้วภาพแนวนี้ ก็ ขายได้ด้วยนะครับ ติดอยู่ในอันดับภาพยอดนิยม ภาพนี้เลยครับ เป็นภาพดอกแคสีขาว ซึ่งวิธีการส่งการ ตั้งชื่อภาพเนี่ย เดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูในคลิปนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ผมจะส่งภาพซ้ำเป็นตัวอย่างแต่ไม่ได้ส่งจริงนะครับ จะทำให้ดูเฉยๆเริ่มจาก ไปหาชื่อภาพก่อนครับ ก็คือภาพนี้เลยนะครับ เป็นภาพที่ผมทำเมื่อวานเนี่ย หลายท่านหลายคนที่ ได้ทำ ตามเมื่อวานก็น่าจะทำได้เป็นภาพที่ทำง่ายๆนะครับ ภาพแบบนี้ส่งผ่านง่ายขายง่ายด้วย เป็นภาพขายดีเลยแหละ ทีนี้เราไปหาชื่อภาพกัน ก็ไปที่ นี่เลย Google แปลภาษาครับ แล้วเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นภาษาไทยมุมนี้นะครับ ผมก็ตั้งชื่อไปเลย ดอกแค ดอกแค สีขาว ผักสมุนไพร ดีต่อสุขภาพ ที่ปลูกไว้ในสวนเกษตรนะครับ เพราะว่าผมต้องการเน้น keyword agriculture ภาพที่ผมถ่ายมาเนี่ย ภาพที่ผมทำเป็นภาพที่ ฉากหลังขาว ผมก็จะใช้คำว่า แยกต่างหาก บนพื้นหลังขาวนะครับ ประมาณนี้ แต่ว่าชื่อมันเพี้ยนๆอยู่นะ ดูภาษาอังกฤษนะครับ White Care Flower เดี๋ยวเราลองไปค้นใน Google ดูว่ามันมีชื่อนี้ ฝรั่งจะรู้จักหรือเปล่านะครับ ก็ก๊อปมาวางในตรงช่องค้นหานะครับ ปรากฏว่าไม่มีรูปภาพไหนที่ตรงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมต้อง เปลี่ยนไปหาชื่อภาษาอังกฤษของดอกแคนะครับ ก็พิมพ์เข้าไปเลย ดอกแคภาษาอังกฤษนะครับปึ๊บ ใส่เข้าไป ชื่อวิทยาศาสตร์ของดอกแคก็คือ Sesbania grandiflora นะครับ ผมก็ก๊อปเอามาเลย ปึ๊บก๊อปมาก่อน แล้วก็เปิด Notepad ขึ้นมาวางไว้ก่อนครับ เสร็จแล้วก็กลับไปที่หน้าแปลภาษาเหมือนเดิม ก็ ก๊อปมาเลยภาษาอังกฤษที่เขาแปลให้แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็เอามาวาง Notepad Ctrl V เข้าไป จากนั้นผมก็จะเปลี่ยนตรงนี้ครับ ตรง white care ผมจะเปลี่ยนเอาแค่คำว่า care ออกลบออกไปเลย C A A L E เนี่ย ลบออก ก็จะเอา Sesbania grandiflora ใส่เข้าไป ตรงนี้เลย เอาชื่อภาษาอังกฤษใส่เข้าไปเลยนะครับ ก็จะเป็น White Sesbania grandiflora flower ประมาณนี้นะครับ ก็ก๊อปทั้งหมดเลย เอาไปวางในช่องที่เป็นแท็บ URL ใหม่นะครับ ก็วางลงไป Enter เข้าไป มาแล้วครับ กดค้นรูป นี่เลยเป็นภาพดอกแคร์ทั้งหมดเลย แสดงว่าชื่อที่ผมตั้งไว้เนี่ย ฝรั่งเขาสามารถหาเจอนะครับ ลูกค้าหาเจอด้วยคำด้วยชื่อที่เป็นชื่อวิทยาศาสตร์นะครับ นี่คือเทคนิคอย่างหนึ่งที่ผมใช้นะ นี่เลยมีแต่ภาพดอกแคร์ทั้งนั้นครับ แสดงว่าชื่อนี้เขาสามารถค้นหาเจอได้ด้วยคำนี้นะครับ ทีนี้พอเราได้ชื่อเนี่ย เราก็มาที่หน้าอัปโหลดเนื้อหาครับ ดึงเข้าไปเลย แล้วก็เลือกไฟล์เข้าไปเลยปึ๊บโอเค พอไฟล์งานเราเข้ามาภาพที่เราพร้อมจะส่งเนี่ยเข้ามาแล้วเราก็ถัดไปครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ติ๊กที่รูปภาพของเราเลย มาดูตรงคำอธิบายนะครับคำอธิบายเนี่ยผมก็จะใช้เป็นคำที่ไปค้นมาเมื่อกี้นะครับ วางเข้าไปเลย เขาให้ไม่เกิน 200 ตัวอักษรนะครับ อันนี้ได้ 117 ตัวอักษรก็ถือว่าโอเค เป็นคำที่ครอบคลุมนะครับ หมวดหมู่เนี่ยผมจะเลือกเป็นเบตเตเล็ตนะครับ ส่วนหมวดหมู่ที่2เนี่ยก็จะไม่ใส่ ทีนี้มาดูตรงแท็กนะครับ หรือว่า keyword เนี่ยเขาให้ใส่เป็นภาษาอังกฤษนะ แต่ keyword ที่เขาแนะนำก็จะมีนะครับ ก็จะมีพวก Design Isolate White Background Vector Green อะไรประมาณนี้แหละ Health สุขภาพนะครับ ผมก็จะเลือกทั้งหมดเลย กดเครื่องหมายบวกเข้าไป จะมี keyword อยู่ 25 คำนะครับ มันยังไม่พอ เพราะว่าโควต้าเนี่ย 50 คำนะครับ ไม่เกินนี้ ผมก็คลิกเข้าไปตรงพบคำค้นหาเพิ่มเติมครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีภาพแนวเดียวกันกับที่ผมทำหรือคล้ายกันนะครับ ผมก็จะติ๊กมาเลย เอาเฉพาะดอกแคร์นะครับ ภาพที่คล้ายกันเราก็เลือกขึ้นมา 3 ภาพ มันก็จะมี เป็น keyword ที่เขาคัดสรรมาให้ ผมเพิ่มทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีถ้าขึ้นแบบนี้เนี่ย ก็แสดงว่าเป็นคำที่อาจจะไม่ถูกต้องนะครับ เราก็ติ๊กเข้าไปแก้ไข คำไหนที่เราไม่แน่ใจก็ติ๊กออกนะครับ ลบออกได้เลย เสร็จแล้วเนี่ย keyword มีอยู่ 43 คำ ยังไม่พอนะครับ แต่ก็ใช้กับรายการที่เลือกไปก่อน ขาดอีก 7 คำ ผมก็จะไปที่แปลภาษาอีกครั้งครับ เสร็จแล้วก็ พิมพ์เข้าไปเลย ดอกไม้ ขาว สุขภาพนะครับ เพราะว่าผมใช้คำว่าดีต่อสุขภาพ สมุนไพร แล้วก็ ผัก แล้วก็ปลูก แล้วก็สวนเกษตรนะครับ มันเป็นคำที่เกี่ยวข้องกันทั้งหมด เกษตร แล้วก็มีอะไรอีก พืช ปลอดสารพิษ โอเค ประมาณนี้ก็ ก๊อปมาทั้งหมดเลย แล้วก็เอาไปวาง ใส่ในช่อง keyword นะครับ Ctrl V Enter เข้าไป โอเค ก็มี keyword อยู่ 45 คำประมาณนี้นะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจแล้ว มันมี keyword ที่เกี่ยวข้องกัน ที่ผมพอใจว่ามันมีในภาพจริงๆ ก็คลิกส่งได้เลยครับ แค่นี้เอง ที่ผมส่งเมื่อวานเนี่ย ผมทำแบบนี้ ภาพนั้นก็มาอยู่ในหน้าพอร์ตเรียบร้อยแล้วนะครับ ภาพนี้เลย เป็นภาพที่ถ่ายง่ายๆ ทำง่ายๆ ส่งก็ง่ายนะครับ แต่ก็เป็นแนวภาพที่ขายดีอีกภาพหนึ่งนะครับสำหรับภาพแนว isolate แค่นี้เองครับ แต่ในคลิปนี้เนี่ยผมทำให้ดูเฉยๆนะ ผมยังไม่ได้กดส่งนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการส่งภาพซ้ำทำพอเป็นแนวทางสำหรับการส่งภาพขายกับเว็บสต็อก ซึ่งผมแนะนำเลยนะครับ Shutterstock เนี่ยเป็นเว็บที่สร้างเงินได้ไวที่สุดภาพขายดีมาก เพราะว่ามีลูกค้าเยอะนั่นเอง เป็นเว็บอันดับหนึ่งของโลกนะครับ ก่อนที่จะส่งภาพขายเนี่ยเราต้องสมัครเป็นช่างภาพก่อนนะ ซึ่งลิงก์การสมัครเนี่ย พร้อมวิธีการสมัครทั้งสมัครผ่านหน้าคอมพิวเตอร์ หรือสมัครผ่านโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเนี่ย ผมก็จะแปะไว้ให้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปคลิกสมัครเป็นช่างภาพ สร้างพอร์ตของตัวเอง สร้างภาพด้วยตัวเอง เก็บไว้ในพอร์ต เพื่อเปลี่ยนเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลแล้วเปลี่ยนเป็นเงิน เป็นบำนาญชีวิต เป็น passive income ที่สามารถทำเงินให้เราได้แม้กระทั่ง เวลาหลับครับ อันนี้ได้จริงนะ ลองสมัครแล้ว ถ่ายภาพง่ายๆ ส่งขายดูนะครับ เป็นการฝึกในช่วงแรกๆ พอเริ่มเข้าใจเนี่ยหลายๆท่านที่ได้ชมคลิปนี้เนี่ยอาจจะเป็นมืออาชีพในอนาคต สร้างรายได้มากกว่างานประจำอีกครับ ลองทำดู สวัสดีครับ